ของไก่
แสงดาว อีดำไปติ๊กๆ น่ะฮะ อยากกินของไก่ ไปแย่งของไก่เฮ็ดหยัง บ่แม่นหญ้าโตอันเนี้ย อีดำไปติ๊กๆ อีเป็นงัวดำไปอันเนี้ย อย่าว่า โอ้ พอแล้วดำนะ ให้มันเหลือแดงไว้เด้ โอ้ย แสงดาว ฮะ เห็นมาอยู่ไกลบ่ไกล งั้นแล่นมาใส่รถ โอ้ อย่าดำหลาย ดำเข้า ดำเข้า หดบ่มีสีแดงหลงเหลือไว้
วันนี้แม่พาไปไกลมาเหรอ เพิ่งมากันนี่เนี่ยเด้อ หญ้ายังไม่ยุบเท่าไหร่เลยเด้อ
แล่นมาไวบ่ไว มาแต่ใด จนบ่เห็นทางมา ไวกะด้อกะเดี้ย โอ้ เนาะ อย่าสู้ดำเด้อ พอแล้วเด้อ ดำนะเด้อ เอาแดงเหลือไว้เด้อ มันเป็นงัวดำนะเด้อ โอ้ โหดดำวันดำคืนเว้ย ดำโพดเหลือพอไหมยัง ไปกินหญ้าไปแล้วไป ว่าไปกินพี่ต้นไป พี่ต้นกับแม่กินอยู่คอกว่าไป พวกแม่พวกนั่นอยู่ลุ่มพุ้นหมดวะ เขาอยู่กลางนา ว่าไป ไป ไปกินไป โอ้ย มากินหยังบ่ได้ ก็ของเอามาให้แล้วว่า เขากินหมดแล้วว่า ไป ไปแล้วไป พอ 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 ไป ไป หาพี่ต้นไป ต้น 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 เอิ้นเอาอีหลาได้ เอิ้นไอ้แสงดาวได้ มันกัดสงกัดหยังกัน โอ้ยเนาะ ไป ไปลูกไป ไป อ้าว อีแสงดาวนี่เว้าบ่ค่อยรู้เรื่อง บ่ภาษางัวแล้วบ่เนี่ย ไปไหม ไป
นี่มา มา มานี่มา เร็ว เร็ว เร็ว
ดำเข้า ดำเข้าพุ้นนะ จนบ่เหลือสีแดงมันเนี่ย โอ้ ใหญ่ขึ้นมาเท่าใดแฮงดำ มามื้อนี้รู้สึกว่ามันต่างหลายเนาะ ต่างดำต่างใหญ่นะ แสงดาว หาเฮาบังไปหัว ไป ไป ไปหัว เฮาบังอีเก่าให้มันเนี่ย ไปไหม ไป หัว หัวเข้ารอเก่าอยู่หัว ไป ไปหาแปงเข้าไปหัว
มานี่ มานี่ แสงดาว มานี่มา
ไป
มา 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 เร็ว มาพ่อบังนี่มา มา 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 เร็ว มานี่ มานี่ มานี่
ไป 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 ไป
มานี่นะมา
ไป เออ ไป ก็ฉะนั้นว่า แนวผู้เก่าให้อะ ท่านเก่า
ไปไหนมาวันเนี้ย ตามเอาหญ้ามา หายหัวไม่หมดเลย เกียดเดินไปดู
ดำหน้าดำหลัง ก้นขี้สันซิกลิก โอ้ แสงดำเอ้ย